พระอาจารย์ก็ เป็นพระธรรมดารูปหนึ่ง หลายคนบอกว่าพระอาจารย์ชื่อดัง แต่ไม่ได้ชื่อดังนะชื่อพระอาจารย์สมชาติก็เหมือนพระทั่วไปที่ทำงานด้านพระพุทธศาสนาไงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งในยุคสังคมปัจจุบันนี้ก็ มันมีความหลากหลายมันมีความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุทางเทคโนโลยีอะไรมากมายพระเราเองต้องออกมา ออกสู่สังคมให้มากขึ้น ในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่มีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ย เราก็ต้องสรรหาคำ สรรหาวลีสรรหาสิ่งดีๆเนี่ย สิ่งที่ทำให้เขา รู้สึกประทับใจหรือ คุ้นหูคุ้นชิน อย่างเช่นทำวัด Delivery เนี่ยก็ เป็นคำใหม่เป็นคำใหม่เป็น คำสำหรับคนรุ่นใหม่มั้ง ที่เขาอะไรก็ Delivery ก็คือส่งตรงถึงบ้านถึงบ้านเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ เราก็หาหลักการเอาวิธียังไงทำเอาธรรมะเนี่ย ส่งตรงไปถึงญาติโยม เป็น direct sale เรื่องของธรรมะ ก็เลยใช้ชื่อว่า ธรรมวัด Delivery หรือแม้แต่ธรรมะแฟนตาเซีย ธรรมะแฟนตาเซียเนี่ยก็เป็นการประกวด การแข่งขันการเทศสำหรับสามเณรซึ่งเป็นการเทศทำนองล้านนา การเทศมหาชาติทำนองล้านนา แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เด็กวัยรุ่นมาสนใจเรื่องการเทศแบบล้านนานี้เพราะว่า มันเกือบจะหายไปแล้วเรื่องของการเทศแบบล้านนาเนี่ยก็คือมีแต่คนรุ่นเก่าคนเฒ่าคนแก่เท่านั้นที่มาฟัง เราจะทำยังไงให้เด็กให้วัยรุ่นให้คนรุ่นใหม่มาสนใจ ก็สรรหาคำว่าแฟนตาเซียเนี่ยคำว่าแฟนตาเซียถ้าหมายถึง ทางโลกเนี่ยก็คือการเพ้อฝันการจินตนาการการ ที่จะ ฝันถึง แต่พระอาจารย์กลับมองอีกมุมหนึ่งว่า ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าแฟนตาเซียหมายถึงท่วงจังหวะและทำนอง เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาสองคำนี้มาผสมกันก็คือธรรมะบวกแฟนตาเซียก็คือท่วงทำนองจังหวะของ ธรรมะ หรือการเทศนั่นเอง เราก็สามารถที่จะประยุกต์คำเหล่านี้เนี่ยให้มันน่าสนใจ เราทำกิจกรรมมาเนี่ยก็เพื่อที่จะ ตอบสนองความต้องการของชุมชนในยุคโลกาภิวัตน์ในยุคที่มันเป็นไอที ก็พระอาจารย์ก็ใช้เรื่องของการ ไอทีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสารสนเทศการสื่อสารสมัยใหม่เนี่ย นำธรรมะมาให้กับ ชุมชนและสังคมให้มากขึ้น พระอาจารย์ทำสามเณรชาแนล สามเณรชาแนลเนี่ยเกิดจาก พระบ้านนอก แล้วก็กลุ่มสามเณรบ้านนอกกลุ่มเล็กๆที่คิดอยากจะคิดฝันใหญ่ๆก็คืออยากจะมีสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเอง แล้วก็พัฒนาเริ่มจากกล้องตัวเล็กๆสื่อสารให้กับคนในชุมชน ก่อนที่จะถึงชุมชนเนี่ยเราผ่านให้กับเด็กๆสามเณรเพื่อนๆสามเณรของพวกเขาก่อน ให้สามเณรทำกันเอง ดูกันเองแล้วก็วิจารณ์กันเอง แล้วหลังจากนั้นเมื่อ ในกลุ่มของสามเณรเองรู้สึกว่าชอบแล้วเราก็นำเสนอให้กับเด็กและเยาวชน ก็เป็นการพัฒนาการของสามเณรชาแนลขึ้นมาเป็นตามลำดับ ในยุค ต่อไปเนี่ยก็คือยุคของดิจิตอล ในยุคดิจิตอลเนี่ยการส่งสัญญาณของดิจิตอลเนี่ยมี0 1 0กับ1ก็คือชัดกับไม่ชัด พระอาจารย์คิดฝันต่อไปว่าในการที่จะนำเสนอคุณธรรมต่อไปเนี่ยคนในสังคม ในยุคดิจิตอลเนี่ย ต้องมีคุณธรรมที่เป็น0กับ1เท่านั้น ก็คือ0ก็คือไม่ชัดไม่เป็นคนที่ขาดคุณธรรม เห็นกันอย่างชัดเจนแล้วก็1ก็คือมีคุณธรรม 100% เพราะฉะนั้น ในยุคต่อไปยุคดิจิตอลเนี่ยศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมต้องเป็น0 1ชัดหรือไม่ชัดไม่มีสีเทาเหมือนยุคที่ผ่านมา เราจะมีกระบวนการทำยังไงผ่านสื่อดิจิตอลให้เกิดประโยชน์กับชุมชนสังคมและที่สำคัญที่สุดก็คือ ใช้สื่อดิจิทัลในการที่จะ สร้างสังคมแห่งอุดมสังคมอุดมปัญญา โดยใช้หลักธรรมของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการประพฤติปฏิบัติของคนในชุมชนและสังคม เพราะอาจารย์มีความเชื่ออยู่อย่างว่า ถ้าเรามีพื้นที่สื่อมากเท่าไหร่เนี่ย ความชั่วจะลดลง